นี่ฉากหลังเดิมๆเหมือนของเมื่อวานแต่ไม่ใช่ วันนี้ตีหมาจิน เออ เอ้ย นี่นี่แน่ เอ้า โดนพินเลย ไอ้จริงการพินของจิโนก้านี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ แบบหมายถึงมันมันไม่ค่อยมี damage อะแต่ว่ามันเสียเวลา มาเด้มาเด้มาเด้ เออ นี่แน่ เจาะหัวเจาะหัวเรียบร้อย เอามา เอา เอ้ย มองบ่เห็น มองแหล่เม้นแหล่เม้นเลย นี่แน่ เอาพินอีกแล้ว อ่าเอาดูดิดูมันพินดิมันไม่มีอะไรเลยมันพินอะ ตัวมันใหญ่ไปไหมเนี่ย เอ้าทำไมไฟดับง่ายจัง แทงหัวโดนขา hitbox สุดยอดเลย อืม อ้าวพิน เออ คือแล้ว <laughs> เสียเวลาชิบหายเหี้ยโคตรน่ารำคาญเลย เออ แทงรอบใหญ่ไม่ทันว่ะ เอาชาร์จไฟ ชาร์จไฟไม่อนุญาต เออ นี่แน่กดทันโว้ย เออ ไม่จับโขกด้วยขี้เกียจ เออ เอื้อ เฮ้ยลืมรับอาวุธนี่หว่า ก็ยังถึงเนอะ ปิ้ง โดน เอ้าทำไมยังนั่งอยู่ นึกว่าลุกมาแล้วเมื่อกี้ เออ จิ้มจิ้ม นี่แน่ อื้อสวย อื้อสวย เอ๊ะ เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า เงี้ยว จิ้มเข้าไป อืออือโอ้โหย เอ้ยโย มึงตีกูไม่โดน เออเออเลี้ยงไว้ตรงหัวเลี้ยงไว้ตรงหัวเออ เออ เออเออ เออเออ เออ เออ อือตาย กี่นาทีวะ เฮ้ยแปดนาที เราเจอกันใหม่ครับผม พรุ่งนี้เป็นปืนดีกว่าเป็นปืนดีกว่าเล่นปืน